สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ มาดูสิค่ะเห็ดนี่ค่ะเห็ด เต็มกระตาเลยนะนี่กระยางบักใหญ่ๆนี่เต็มเลยนะคะ นี่นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดละโงกล้วนๆเลยของแม่บุญถินเพิ่งเก็บมานี่ค่ะ
เพิ่งเก็บมา
คนที่เซียนหาเห็ดเซียนหาเห็ดคือแม่บุญถิน กิโลเราเอามาชั่งดูซิได้กี่กิโลน่ะตาชั่งอยู่ข้างหลังเอามาชั่งดูซิว่าได้กี่กิโลวันนี้ดูสิคะ เห็ดนะ มาโลการเลย เห็ดทั้งเห็ดเลยนะคะ
นี่อันกระยังนี่ห้าขีด
อ่า นี่นะคะ อ๋อ นี่ก็อย่างห้าขีดเป็นสามกิโลค่ะ สามกิโลห้าขีดก็คือเป็นสามกิโลเห็ดได้สามกิโลนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้แม่บุญถิ่นก็เหมือนเดิมเซียนหาเห็ดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมอ้าว มีแต่เห็ดน้อยๆ
เซียนหาเห็ดได้เห็ดเหมือนเดิม นี่ เก็บเลือกออกเลย แล้วก็เก็บเลือกออก เอาตัวจูมมันใส่ถุงไปขายเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครสนใจจะซื้อนะคะ มาได้นะคะ บ้าบ้านย่าหนิงนะคะ มาเลยซื้อเห็ดค่ะ บ้านย่าหนิงนะคะ บ้านย่าหนิงมาซื้อได้เลยนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจอยากจะซื้อนะคะ มาซื้อได้เลยกำลังคัดเลือกเห็ดออกอยู่นะคะ ช่วงนี้จะคัดเห็ดออกนะคะ เห็ดบานก็เอาไว้ส่วนบาน เห็ดจูมก็เอาไว้ส่วนจูมนะคะ เห็ดหนุ่มก็เอาไว้ส่วนเห็ดหนุ่มนะคะ นี่นะคะกำลังคัดเลือกเห็ดขายอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาซื้อได้เลยนะคะ บ้านย่าหนิงนะคะ เตรียมพร้อมที่จะขายนะคะ ได้สามกิโลนะคะ วันนี้ถ้าคัดเลือกตัวบานออกก็จะเหลือสองกิโลนะคะสองกิโลเหมือนเดิมนะคะ มานะคะมาซื้อได้นะคะ ตอนนี้กำลังคัดเลือกเห็ดออกอยู่นะคะ เอาบานออกไว้ส่วนบาน เราจะขายเฉพาะเห็ดจูมๆตัวนี้นะคะ เราจะขายเฉพาะตัวนี้นะคะ
กระเด็นไม่เป็น เพราะไม่เป็นคือมัน
นี่นะคะ โอ้โห วันนี้เห็ดผึ้งข้าวก็ได้เยอะเนาะ โอ้ เมื่อวานนี้ไม่ได้เห็ดผึ้งข้าวนะคะ วันนี้ได้เห็ดผึ้งข้าวเยอะเลยนี่นะคะ นี่นะคะ เซียนหาเห็ดโดยเฉพาะนะคะ นี่คือเซียนหาเห็ดของบ้านกกตูมนะจ๊ะ เดินชนิดใครไม่ทันเลย ไปแบบสกายแลบทั่วชั่วโมงเดียว อ้อมภูเหล็กไฟภูกระโล้นได้เลย นี่ลงมาเรียบร้อย แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะขายนะคะกำลังคัดเลือกเห็ดอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครสนใจมาซื้อได้นะคะ บ้านย่าหนิงนะคะ นี่นะคะ กิโลละสามร้อยบาทนะคะ กิโลละสามร้อยบาทนะคะ มาซื้อเลยนะคะกำลังเลือกเห็ดอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ มาซื้อเลยนะคะกำลังเตรียมพร้อมที่จะขายนะคะ นี่ค่ะ คัดเลือกเห็ดอยู่นะคะ มาซื้อได้นะคะฮันเดี๋ยวคลิปนี้จะไปลงโฆษณาขายเห็ดก่อนนะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ